จริงๆ เป็นความฝันมาตลอด ว่าเราอยากตัดทรงผมลุคเกาหลี ก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีลุคเกาหลีได้มากขนาดนี้มาก่อน ชอบจริงๆค่ะ
นี่คือเหตุผลที่เราก่อตั้ง Sarang Hair เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าแค่ทรงผม
สวัสดีครับ ผมชื่ออนุชิตกิตนันท์นะครับ Co-founder and Director of Sarang Hair ครับ
ที่น้ำพรกิติศักดิ์นาวินค่ะ Co-founder and Hair Master Stylist ที่ Sarang Hair ค่ะ
김상영 ครับ Co-founder and Hair Master ที่ Sarang Hair ครับ
Sarang Hair เป็นร้านทำผมที่นำเทคนิคของช่างเกาหลีนะผสมผสานฝีมือช่างคนไทย รวมถึงการนำเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลี เพื่อออกแบบให้เข้ากับคนไทยมากที่สุด หัวใจทั้ง 3 ดวงนะครับย่อมาจากหัวใจของผู้บริหาร 3 ท่านที่รักในการบริการทำผมนะครับ เป็น 3 เรื่องที่เรายึดถือนะครับ นั่นก็คือตัวของ Standard ด้านการบริการ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ Relationship ที่เรายึดถือในการ Training พนักงาน แล้วก็ส่งมอบ Relationship นี้ให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการทุกท่านนะครับ อันที่ 3 Health นะครับผมเรายังใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพปลอดภัยต่อเส้นผม และหนังศีรษะของลูกค้า อีกทั้งยังปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ช่วงที่ Sarang Hair เปิดร้านนะครับผมในวันที่ 9 เดือน 9 2565
ช่วงโควิดเศรษฐกิจก็ไม่ดี แล้วก็ร้านทำผมก็มีการปิดชั่วคราว ก็จะมีลูกค้าโทรเข้ามา เพื่อที่ให้เราไปตัดผมที่บ้าน มันมีความรู้สึกซาบซึ้งที่เขาไว้ใจเรา ตรงนั้นมันทำให้เดือนรู้สึกว่าเดือนเริ่มรักในอาชีพนี้มากขึ้น
그게 처음에는 좀 힘들었고 뭐 지금은 만난 지 지금 10년이 넘었기 때문에
ทำงานกันช่วงแรกอาจจะมีการไม่เข้าใจกันบ้างทะเลาะกันบ้าง ถึงขั้นมีน้ำตาบ้าง
서로 상대방을 배려할 수 있는 그런 지금 상태인 것 같습니다.
เราได้มีการแบ่งงานกันอย่างชัดเจน เราจะเน้นการหาทางออกร่วมกัน
หาจุดตรงกลางให้เจอ แล้วก็ทำให้มี Sarang Hair ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ตอนนี้เดินทางมาถึง 5 สาขาแล้วนะครับ สาขาแรกเป็นสาขาทองหล่อ สาขาที่ 2 เดอะวอล์คเกษตรนวมินทร์ สาขาที่ 3 เกสรอมรินทร์ สาขาที่ 4 สาขาเดอะวอล์คราชพฤกษ์ กลยุทธ์ในการขยายสาขานะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ Data ที่ผมทำการเก็บข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ มา research จนเกิดสาขาใหม่ล่าสุดของเรานั่นก็คือสาขาเดอะพอมานาดนะครับ อีกทั้งเรายังเป็น Friend of Dyson แบรนด์ไดร์เป่าผมและเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับโลกได้ร่วมงานเป็น Backstage ไทยซูเปอร์โมเดลและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของประเทศไทยนะครับ
การออกแบบทรงผมจะดูจากชีวิตประจำวันที่ลูกค้าใช้ การแต่งหน้า การแต่งตัว มีส่วนของรูปกะโหลกศีรษะมาเกี่ยวข้องด้วย และที่สำคัญต้องออกแบบตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเองค่ะ
태국 사람들이랑 한국 사람들이랑 머리카락의 차이는 크게 없습니다. 왜냐하면 같은 아시안이기 때문에 뭐 한국 사람보다 조금 더 곱슬기가 많은 거랑 태국 사람들은 아무래도 염색을 좋아하기 때문에 조금 더 상한 머릿결이 좀 상하신 분들이 조금 더 많고, 저의 장점은 이제 파마를 하는 게 저의 장점이기 때문에 조금 손상된 머리나 조금 곱슬기가 있는 머리나 아니면 조금 부시시한 머리를 제가 조금 더 한국 스타일에 맞게, K-뷰티에 맞게 제가 조금 더 태국 친구들보다 잘하는 게 뭐 저의 장점이라고 할 수 있습니다. 제가 처음에 왔을 때 태국 친구들은 뭐 디지털 파마라든지 아니면 세팅 파마라든지 이런 게 많이 없었고 잘하는 태국 디자이너들도 없었는데, 그런 걸 한국에서 경험했기 때문에 그런 거를 태국 손님들한테 했을 때는 조금 더 만족도가 많이 높았던 것 같습니다. 태국 손님들은 아무래도 태국이 날씨가 덥기 때문에 뭐 앞머리를 내린다든지 아니면은 굵은 웨이브를 선호한다든지 뭐 그런 게 많이 없었는데, 보통 태국 친구들은 이제 머리를 많이 묶고 다녔습니다. 근데 제가 와서는 뭐 앞머리도 조금 만들어 드리고, 그리고 머리를 묶고 다니는 분들은 조금 제가 굵은 웨이브 컬을 밑에다가 넣어서 손님들이 굳이 묶고 다니지 않아도 자연스럽게 하고 다닐 수 있고, 그리고 저는 과감하게 머리를 조금 짧게 잘라서 굵은 웨이브나 아니면 발랄하게 뭐 조금 히피펌 같은 느낌으로 그런 식으로 많이 시도를 해드렸는데, 그게 또 젊은 친구들 사이에서는 되게 좋은 느낌이었던 것 같습니다.
เราจะคัดเลือกพนักงานที่พัฒนาไปพร้อมกับ Sarang Hair เราอบรมพนักงานให้รักในการทำผมและการบริการ อยากให้ลูกค้าสัมผัสได้ว่าพนักงานทุกคนทำงานให้กับลูกค้าด้วยความจริงใจ
ซื่อสัตย์และก็มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ เพราะว่าเราก็อยากเปลี่ยนลุคด้วยแบบผมที่อยากได้ก็ตรงตาม ref เป๊ะเลยค่ะ
สิ่งที่ชอบมากๆกับการที่มาที่ Sarang Hair เนี่ยคือการดีท็อกหนังศีรษะค่ะทำให้รู้สึกสุขภาพเส้นผมเนี่ยมันสะอาดขึ้นเลยค่ะหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว
เชื่อใจและมั่นใจในตัวช่างทุกครั้งที่มา เขาก็จะมองที่สีหรือทรงที่จะให้เหมาะกับเรา การบริการถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมาก
มีการเสิร์ฟน้ำกาแฟชาแล้วก็ขนมให้ด้วยค่ะ
จะปวดจะเมื่อยมาเขาก็นวดให้
ทำให้เรารู้สึกดีตั้งแต่ก่อนเริ่มทำผมเลยให้รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น
มาทุกครั้งเนี่ยก็บริการประทับใจตลอด
ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในการให้เดินดูแลเส้นผมลูกค้ามาตลอด ขอบคุณบุคลากรทุกคนที่ช่วยดูแลลูกค้าด้วยความจริงใจและพัฒนาไปกับ Sarang Hair
아, 이제 저희가 할 것은 이제 아카데미 좀 교육 시설을 좀 만들어서 저희 직원들, 뭐 디자이너뿐 아니라 스태프뿐 아니라 그리고 이제 태국 친구들 중에 저희 기술을 원하는 사람들한테는 저희 K-뷰티와 저희 사랑헤어에 접목된 그런 기술들을 조금 가르치기 위해서 지금 아카데미를 준비 중에 있습니다.
แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมการขยายสาขาซึ่งเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องตอบโจทย์ลูกค้าในทุกย่านของกรุงเทพนะครับ ในฐานะของ director นะครับ ผมเองก็อยากให้ Sarang Hair เป็น hub ของคนรักการทำผม ไม่ว่าคนที่ยังไม่มีอาชีพในการทำผมก็สามารถเข้ามาในศูนย์เรียนรู้ของเราได้นะครับ หรือว่าลูกค้าที่ยังไม่มั่นใจ หรือต้องการทรงผมที่ถูกใจก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ Sarang Hair ได้ครับ
저희 한 오픈한 지 2년 반 조금 넘었는데 그동안 저희 미용실에 와서 시술하신 고객님들한테 너무너무 감사한 말씀 드리고
ตัวผมเองพร้อมกับทีมงานเชื่อมั่นที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าทุกๆคนนะครับ เพื่อให้ลูกค้าสวยที่ร้านและที่บ้านอย่างมั่นใจ